โอเคมาถึงหน้าจอนี้มันจะมีปุ่ม download นี่ spss อยู่นี่
กิ
Try spss
จะไม่กิน
for free นะครับคลิกตรงนี้นะครับ Try spss for free ดูที่ download ได้ไหม
กรอกไหม
เป็นรุ่นทดลองใช้สามสิบวันโอเค เอาพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วย
ได้เหรอคะ
อืม รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้ใช้งานของ
ให้ตั้งใหม่หรือเปล่า
ให้ตั้งใช่ไหมโอเครหัสผ่านใช้งาน อืมมีบอกหมดเลยนะ สิบสอง สิบสองถึงหกสิบสามตัวอักษรอักขระพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ที่ผ่านไหม ขอข้อมูลไปประเทศไทย เอ้า จังหวัดไหนครับ ไอ้อยู่จังหวัดไหน
ร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้อยู่ไกลเนาะ
หนูเป็นคนเชียงใหม่
ครูคะรหัสผ่านนี้ตั้งใหม่ก็รหัสผ่าน
รหัสผ่านตั้งใหม่หรือรหัสผ่านเมล
หัดตั้งใหม่
เขาใหม่เลย
ตั้งใหม่
อ๋อ ว่าจะเนี่ย นี่เป็น
สาวร้อยเอ็ด
ปึ๊บ ใส่เบอร์โทรครับ
มาอยู่อเมริกานะ ไม่ใส่ชื่อ
เป็นศูนย์หกหกเออบวกหกหกไทยแลนด์นะโอเค
คุณตกลงที่จะลง
นะคุณเป็นนักเรียนหรือเปล่า
ต่อไป
ปั๊บ
ไม่ต้องใส่ยังไง
มันจะส่งอีเมลไปนะครับเราไปเปิดอีเมลเรา
จากต้องใส่ให้มันครบ
ใส่รหัสยืนยัน
ตัวใหญ่ตัวน้อยภาษาอังกฤษ
ใส่รหัสโทเค็นยืนยันมา
ต้องมีตัวใหญ่พอแล้วเนาะ
เดี๋ยวข่อยให้เอาไปเบิ่ง
แมน
ส่งมาทางอีเมลครับ
นี่มันก็สิ
มาไหม
มาค่ะ
โอเคกรอกรหัสเจ็ดตัวลงไปครับรหัสโทเค็นเจ็ดตัว
ถ้ามันขึ้นสีเขียวเบิดแสดงว่ามันถูก เราลองใส่ไปเบิ่งมีตัวหยังตัวใส่ไป
โอเค ฉันต้องการให้ บี เอ็ม ติดต่อฉันทางไหนทางอีเมลหรือทางโทรศัพท์ทางอีเมลดีกว่า โทรศัพท์เราด้วยไหม เดี๋ยว
ไม่ค่ะ
คุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคสร้างบัญชี คลิกที่ปุ่มสร้างบัญชี ฟังแดง เกี่ยวกับบัญชี อ่านเรียนข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บดำเนินการต่อ
มันเป็นภาษาอังกฤษเจ้าที่แปลไหม
อันนี้
อืม
โอเค
อันนี้อะไรคะ
แปลภาษา
อันนี้เย็ดบอก
โค้ดทางอีเมลครับ
เย็ดบอก
เปิดดูอีเมลมีไหม
มีสองอันเลยค่ะ
ห้าหก ห้าหกห้าศูนย์อ่าแล้วก็พิมพ์ ช่วงนี้เปิดดูอีเมลนะครับ เปิดดูอีเมล
หึ
อันเดียว
ติ๊กใช่
เย็นเบอร์ที่สอง
แล้วก็ต่อไปบ่
อีเมลมาเหมือนกัน เปิดดูอีเมลนะครับกรอกเลขรหัสเข้าไปทั้งหมดกี่ตัวเจ็ดตัวอ่าแล้วก็ verify
อะไรต่อคะ
verify ทางอีเมล เดี๋ยวแป๊บนึง
รอก่อนนะคะ
โอเคตอนนี้ครับอันนี้เรา verify เสร็จแล้วเราก็ download เลยครับ download อ่าลองหาปุ่ม download ดูสิตรงไหนครับปุ่ม download โปรแกรมอันนี้อ่ามันจะมีเลื่อนลงมานะครับเป็น Windows กับ Mac ของเราเป็น Mac นะครับลองเราโหลดอยู่ download for Mac แทนมาแล้วใจเย็นครับขนาดเท่าไหร่ไอ้แปดร้อยห้าสิบสามไบต์
สามเดียว หมูมีหมูเนาะ
อาจารย์คะโหลดเสร็จแล้ว
อ่าโอเค เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการติดตั้งไปที่โฟลเดอร์ spss นะอยู่นี้อยู่ที่อยู่ที่ download ติดตั้งเลยครับ
ดับเบิลคลิก
อ่าไปขึ้นหน้าจอนี้ใคร download เสร็จแล้วนะครับ
ลากลงมา
ไม่ double click เลยแล้วคลิก next ไปเรื่อยๆยอมรับ next next ยอมรับไป continue ตกลง agree continue ติดตั้งแล้วใส่ password เครื่องลงไปครับของเราเป็นแอดมิน
ขึ้นไหนเนี่ย
เครื่องทำการติดตั้งโปรแกรมให้อันนี้ยอมรับไหมโอเค
ชื่อกันก็ตาม
เรากูก็อะไร
อืม
อะไร
อะไร
โอเคนะครับก็ติดตั้งไปเรื่อยๆโอเคระบบก็จะบอกว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราไปดูโปรแกรม spss นะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์ Application นะครับไปที่ไปที่ Application นะครับแล้วก็ ไอ บี เอ็ม นะครับตัวโปรแกรมจะอยู่นี่ครับ spss Statistics น่าจะเด้งจะเด้งมาที่ dock ข้างล่างนะครับ ลองดับเบิลคลิกดู เดี๋ยวนะครับขั้นตอนยังไม่เสร็จนะ ไหนมาดู เมื่อเราเรียกโปรแกรมมาแล้วนะครับเราจะล็อกอิน User ที่เราสมัครครั้งแรกจำได้ไหมของ ไอ บี เอ็ม นะ แล้วก็ไปยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราใจเย็น โอเค เมื่อเราเรียกโปรแกรมมาแล้วปุ๊บมันจะให้ใส่ user login ใส่อีเมลเราครับอีเมลกับรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนที่ขอโปรแกรม download มา ใส่อีเมลเข้าไป อีเมลแล้วก็ password
ครูคะมันพิมพ์ไม่ได้
พิมพ์เออคลิกหนึ่งทีก่อนพิมพ์
เมื่อกี้หนูตั้งอีเมล
อีเมลครับอีเมล
อีเมลตัวเอง
at gmail dot com อะไรนะ
อันนี้ เสร็จแล้ว
อ่า continue ไปครับ continue ไปแล้วใส่รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านครับ
กินเสร็จแล้วเลย
รหัสผ่านที่เราตอนสมัคร ของ spss นะครับ
แล้วยังก็ผีต่อเด้อ แล้วแล้ว
เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บตรงนี้มันจะให้ยืนยัน verify email เราไปเช็คอีเมลเรา
หกค่ะ
หกตัวหกตัวนะครับ ใส่รหัสที่ส่ง verify มาทางอีเมลนะครับยืนยันทางอีเมล อ่า โอเค verify ผ่านแน่นอนตรงนี้ นั่นโอ้โหเกือบหมดอายุ
ใหญ่มาก
อ่าโอเค มาถึงหน้าจอนี้นะครับก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับอันนี้ก็วิธีการ download และติดตั้งโปรแกรม spss for Mac ก็ประมาณนี้นะครับเราไปติดตั้งดู